ค่ะพบกับ Spring Break 23 นาฬิกากับดิฉันตะวันรุ่งเตียประดิษฐ์ค่ะ สมีคำนะคะขอเลื่อนการมอบตัวออกไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะหลังนัด DSI ในวันที่ 8 สิงหาคมนี้อ้างป่วยและเตรียมหลักฐานสู้คดีไม่พร้อม นายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรม
คุณผู้ชมคะนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับผู้ที่อยากจะเลิกสูบบุหรี่ให้ได้ เพียงแค่นวดกดจุดสะท้อนเท้า 3 จุดที่คุณหมอแนะนำค่ะ ซึ่งก็มีผลวิจัยออกมารับรองแล้วนะคะว่าการนวดเท้าไปแล้ว 15 ครั้งทำให้ความอยากบุหรี่นั้นลดลงถึง 47% ตะวันรุ่งเตียประดิษฐ์ทีมข่าวโซเชียลสแกนเช็คแล้วชัวร์ค่ะ
ล่าสุดมีการเปิดเผยจากทางวิศวกรรมสถานค่ะออกมาสันนิษฐานบอกว่าน่าจะเกิดจากเหรียญนี่แหละค่ะที่หล่นลงไปในบ่อบันไดเลื่อนทำให้ล้อบันไดเลื่อนนั้นหลุดออกจากรางค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณบักบันคุณวิลาสินีคะในงานสัมมนาวันนี้นะคะทางสสคเองก็ยืนยันค่ะว่าเบื้องต้นทางกระทรวงการคลังยังคงไม่เลื่อนเวลาประกาศบังคับใช้พรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะหมายความว่ายังคงตามกำหนดการเดิมค่ะคือบังคับใช้ในปี 2562 นะคะขณะที่ทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะวันนี้เสนอ 4 ประเด็นนะคะเพื่อให้รัฐบาลนำไปประกอบการพิจารณาปรับแก้ไขรายละเอียดของร่างฉบับนี้ค่ะ เราจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงและผลกระทบต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเอาง่ายๆเลยนะคะเรามาสำรวจพฤติกรรมของเรากันก่อนเลยค่ะหลายคนจะพบว่าตอนนี้เรามีอวัยวะ 33 อย่างไปแล้วสิ่งที่เพิ่มออกมานะคะก็คือสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับเข้าสู่รายการนิวหมายข่าวสันติสุขมรงศรีครับ
ตะวันรุ่งเตียประดิษฐ์ค่ะ
วันนี้วันศุกร์ก็มาเจอกันสบายๆนิดนึง
ค่ะ
ไม่ต้องผูกเน็กไทให้เป็นทางการมาก แล้วก็วันนี้มีทั้งสิ่งที่ราคาถูกลง
ค่ะ
แล้วก็ราคากำลังจะทะยานขึ้น
ราคาถูกลงในน้ำมัน
อย่าเพิ่งรีบไปเติม
ใครที่กำลังน้ำมันเกือบหมดเนี่ยนะคะหรือว่าถ้าจะหมดแล้วเติม200พอ
เข็นก่อนก็ได้
รอเติมพรุ่งนี้ตี 5ดีกว่า
เพราะว่าราคาน้ำมันลงแล้วลงอย่างมีนัยยะสำคัญเพราะมีการปรับโครงสร้าง
ค่ะ
ไม่ได้ลงตามกลไกตลาดนะลงเพราะฝีมือการปรับโครงสร้าง
ค่ะ ย้อนทำลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยเพื่อความชัดเจนนะคะว่าเอ๊ะทำไมกรณีของสวนสัตว์สงขลานั้นมันเกิดอะไรนักหนาเดี๋ยวไอ้นู่นหายเดี๋ยวไอ้นี่หายกับกรณีล่าสุดเก้งเผือกพระราชทานหายไปอีก2ตัวจนกระทั่งเหลือเพียงตัวเดียวแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้มาไล่เลียงเหตุการณ์กันหน่อยค่ะสำหรับปมต่อเนื่องนะคะก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าของกรมอุทยานเนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบกรณีเก้งเผือกหายไปนะคะตัวที่2เนี่ยที่ชื่อคุณภาคที่บอกว่าถูกงูเหลือมกินเนี่ยตอนแรกหลายคนบอกอ๋อถูกงูเหลือมกินก็เป็นอันว่าจบถูกไหมคะแต่ปรากฏว่าภาพถ่ายตอนผ่าท้องงูเหลือมเนี่ย
เอกสารของท่าน7แผ่นนะคะที่รายงาน
ค่ะ
ค่ะ
คุณรสนาคะตอนนี้เราเริ่มมีความหวังและในส่วนของคดีของบอสว่าน่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ให้คนผิดกลับมารับโทษได้แต่ในกรณีของหลังจากนี้นะคะเราควรจะต้องมีการยกเครื่องกระบวนการยุติธรรมอย่างไรดีให้มันไม่เกิดเหตุการณ์ลักษณะที่จะทำให้บ้านเมืองเนี่ยเสียชื่อเสียงไปถึงระดับนานาชาติแบบนี้อีกอะค่ะ
คือดิฉันคิดว่า มีการเสนอมา ยาวนานมากนะคะ
ทีนี้กลับมาถึงตัวละครสำคัญที่พลิกเปลี่ยนคดีทำให้เดิมทีเนี่ยควรจะต้องมีการสั่งฟ้องในข้อหาคดีขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็กลายเป็นว่าสั่งไม่ฟ้องมาดูตัวละครสำคัญกันหน่อยนะคะ ก็จะมีคนแรกนะคะพันตำรวจเอกธนสิทธิ์แตงจันทร์ที่ตอนแรกเนี่ยบอกว่าความเร็วรถของบอสอยู่ที่177กิโลเมตรต่อชั่วโมง4ปีให้หลังบอกเปลี่ยนใหม่เป็น79กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทางผบตร.ก็มอบหมายนะคะให้ผู้ช่วยผบตร.เนี่ยไปพิจารณาปรากฏว่าไม่ได้ทำความเห็นแย้งมันก็เลยเป็นอันว่าจบลงก็เลยนำมาสู่การตั้งคณะกรรมการหลายต่อหลายชุดขึ้นมาตรวจสอบซึ่งวันนี้เริ่มจะเห็นแสงสว่างแสงแห่งความหวังของกระบวนการยุติธรรมไทยแล้วค่ะคุณเมย์คะ
ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับประเทศไทย 18 บวกเกาะติดการเลือกตั้งสสปี 62 นะคะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่พูดค้างเอาไว้ถึงเรื่องนโยบายแต่ละพรรคต่างๆได้คุยกับทั้ง4ท่านเมื่อสักครู่บางคนบอกว่าโอ้โหยังขายของไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยยังมีอะไรอยากพูดอีกเยอะแยะเลยจริงๆนะคะดังนั้นเดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นช่วงเปิดโอกาสเป็น5นาทีทองแล้วกันอยากจะนำเสนออะไรในรายละเอียดที่เหลือนะคะเพื่อคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะได้ฟังอย่างเต็มอิ่มนะคะช่วงนี้กลับมาเริ่มที่ทางฝั่งเพื่อไทยกันบ้างเชิญคุณเผ่าภูมิค่ะ
มาก
ใช่ค่ะดังนั้นอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วนะคะ 24 มีนาคมนี้ค่ะไปใช้สิทธิ์กันนะคะได้ฟังทั้ง4ท่านไปแล้วพรรคไหนนโยบายโดนใจพรรคไหนนโยบายทำได้จริงปรองดองจริงไหมลองพิจารณากันดูนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉันพร้อมทั้ง4ท่านลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ จริงๆถ้าไปเทียบกับเคสของญี่ปุ่นล่าสุดเขามีประกาศนะบอกเอาใครจะเข้าญี่ปุ่นเนี่ยนักท่องเที่ยวอย่าพึ่งแต่นักธุรกิจนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาจะมีกำหนดประเทศเลยถ้ามาแล้วไม่ต้องกักตัวแม้แต่วันเดียว
โอ้
ขนาดนั้นเลยนะ อันนั้นก็เป็นในส่วนของญี่ปุ่น
ก็ต้องมีมาตรการที่ชัดเจนนะของเราก็พูดไงเหมือนกับว่าถ้าเป็นนักธุรกิจมาติดต่อเรื่องการลงทุนเนี่ย
ค่ะ
อาจจะไม่ต้อง14วัน
โอ้
แต่ว่าเขาก็บอกว่าจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญของกระทรวงสาธารณสุขหรือ คนที่ ว่ากันไปครับแหมเอาเนี่ยถ้า
หลากหลายความเห็นนี่เราอ่านให้เห็นไหมเราอ่านให้
มาเขียนความเห็นแบบนี้นะอ่านให้คือสุภาพอย่ามีคำหยาบขออะไรครับ
ใช่ใช่
อย่าไปแบบโอ้โหบางทีเราไปดูคนรุ่นใหม่บางทีไปเขียนคำก็ด่าสองคำก็ด่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นแสดงความเห็นเนี่ยมาได้ว่า รัฐธรรมนูญนี้ไม่ดียังไงประยุทธ์ทำงานก็ว่ากันมาเนี่ยก็อ่านให้ฟังกัน
ค่ะนะวิเคราะห์ข่าวได้ชัดเจนดีขอบคุณนะคะมี ชื่นชมมานะคะมีเห็นต่างมามีบางทีอยากรู้นิยามมีคนเคยนิยามไหมสลิ่มนี่มันแปลว่าอะไรเหรอหมายถึงว่า <laughs> นิยามที่แบบบัญญัติชัดเจนอะไรเงี้ยอยากรู้ไงเนาะบางทีแบบว่าติชมมานะคะขอบคุณทุกข้อความหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเตรียมข่าวเย็นไม่ทันนะคะเดี๋ยวไปเจอกันหน้าจอนะตอน
บางที
1 ทุ่มครึ่งแหล่งข่าวเล่ามาทางหน้าจอ New TV 18นะคะจำจันเหมือนเคยและขอบคุณมองเฟลอขอบคุณแฟนๆทุกคอมเมนต์ขอบคุณคนที่เห็นต่างแล้วก็มาคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากนั้นโดนยื่นปปชแน่เลย
ค่ะ
พอขานชื่อนะฮะ
271 นายบุญมีสุรโชติ
เงียบ
เอาไงดีเอาไงดี
สังเกตดูสิเวลาอ่านแล้วปุ๊บเฮ้ยอ่านตั้งนานแล้วทำไมไม่ขานสักทีอยู่หรือไม่อยู่
ไม่ตอบเลยอ่ะ
หรือยังไงบางคนอยู่นะแต่ไม่พูด
เงียบไว้ <laughs> กูพูดไม่ได้
นั่นบุญส่ง นั่นบุญส่ง
โอเค
นี่
ว่าอภิปรายมาตั้งแต่เช้าอยากโหวตตัวสั่น พอได้โหวตหายไปงั้น
มือเย็น
คงไม่เคยทำมาก่อน
ไม่เคยทำมาก่อน
คุณปารินายังบอกว่าท่านผู้ชมดูผู้แทนของท่านว่าเป็นคนดีแต่พูดพูดแล้วก็ไม่ทำหรือไม่
ความเดือดร้อนของประชาชนถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงจริงๆมันเหมือนแบบ
คุณกำลังประสบปัญหาอะไรใช่หรือไม่นะพี่นง <laughs> จอดมันยอดมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เหมือนคนนะ ขายของเลยโอ้ยซาร่า
ใช่ซาร่าอะไรเงี้ยเนี่ยก็ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราต้องกล้าอย่างที่ไม่เคยกล้า ถึงเวลาหรือยังที่ต้องทวงศักดิ์ศรีอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่ยักษ์ต้องถูกล้ม
มันยอดมากเลยซาร่า อันน่ะเป็นไงคุณนุ่นดูแล้วเป็นไงผ่านไหม
ใจเราก็กระเพื่อมอยู่หน่อยๆนะ <laughs> คือจริงๆเราก็มีจุดยืนของเราแต่งานนี้เราก็ต้องยอมรับว่าตรงจริตอยู่บ้าง
ใจกระเพื่อมเลยเหรอเฮ้ยนี่มันเขตไหนเนี่ยทำไมดูหล่อๆดีๆทั้งนั้นเลยนะ
กระเพื่อมนิดนึง นะ
เดี๋ยวส่องดูหน่อยทีมงานทำไมเบอร์มันเยอะจังเลยอ๋อสทสมาชิก
เขาเป็นทีมไงต้องเลือกหลายๆเบอร์ใช่ไหมค่ะประตูหน้าประตูหลังอ่ะมันจะมีปุ่มสีแดงๆเป็นปุ่ม
สมัครกันเยอะ
SOS ผู้โดยสารรู้สึกไม่สบายใจกดปุ่ม
ฉุกเฉินเหรอ
SOS เลยศูนย์นี่รู้เรื่องทันทีเลยเฮ้ยมันมีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้น
ครับ โอ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นความปลอดภัยทั้งสองฝ่ายเป็นโครงการแท็กซี่โอเคซึ่งโครงการนี้เนี่ยนุ่นเคยไปทำข่าวเขาเปิดตัวตั้งแต่ปี
้ ฮะ
60 แล้ว
4 ปีแล้วอะ
มันมีมานานแล้ว
ไปอยู่ไหนกันมาเอาอย่างนี้ดีกว่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> ไปอยู่ไหนกันมา
มันมีมานานแล้วเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นพี่เขา
มันก็โอเคนะดูท่าทางชื่อมันเนี่ย
มันเป็นแท็กซี่โอเคไง
สมชื่อเลยอ่ะ
ใช่นะคะซึ่งตัวบันทึกอันนี้มันก็จะส่งไปที่ข้อมูลของศูนย์ที่พี่แท็กซี่เขาเช่ารถมาแล้วมันก็ลิงก์กับขนส่งด้วยนี่ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของผู้โดยสาร
ครับ